สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 18 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มคู่นี้แข่งขันกันในวันที่ 18 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา3เกมโดยทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะทั้งหมด3เกมรวดเลยครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 12 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซน่อลผลคืออาร์เซน่อลบุกไปชนะด้วยสกอร์0-3ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 5 และแพ้ 6 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอาร์เซน่อลนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 16 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอาร์เซน่อลบุกไปเยือนทางด้านสลาเวียปาร์คผลคือชนะด้วยสกอร์0-4 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างฟูแล่มนะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 7 และแพ้ 9 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนฟูแล่มนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 10 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตัน ผลคือฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่อาร์เซน่อลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มผมเชื่อใจทางเจ้าบ้านอาร์เซน่อลครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าอาร์เซน่อลสามารถเปิดบ้านชนะทางฟูแล่มได้ด้วยสกอร์2-0ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 18 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 13 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดผลคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบุกไปชนะด้วยสกอร์0-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ 11 เสมอ 7 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 16 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรานาดาผลคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 11 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผลคือเบิร์นลี่ย์แพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์1-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างดีกว่าผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับผมทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ผมขอฟันธงว่าเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางเบิร์นลี่ย์ได้ด้วยสกอร์2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอตาลันต้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 18 เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 6 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างอตาลันต้านะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 4 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ 17 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันต้าผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอตาลันต้านะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 4 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอตาลันต้านะครับอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีวันที่ 12 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอตาลันต้าบุกไปเยือนทางด้านฟิออเรนติน่าผลคืออตาลันต้าชนะมาด้วยสกอร์2-3 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับ พวกเขาชนะ 13 เสมอ 3 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับ อยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ 11 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้ครับยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัว ผลคือยูเวนตุสชนะไปด้วยสกอร์3-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนี้มีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันวันนี้จากการที่ยูเวนตุสต้องบุกมาเยือนทางด้านอตาลันต้าผมขอฟันธงว่าอตาลันต้าสามารถเปิดบ้านยันเสมอยูเวนตุสได้ที่สกอร์1-1 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ